สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอประวัติและแนวคิดของนักปรัชญาจอห์น ล็อก จอห์น ล็อก เป็นนักปรัชญาชาวอังกฤษในยุคคริสตศตวรรษที่ 17 ความสนใจหลักของเขาคือสังคมและทฤษฎีของความรู้ แนวคิดของจอห์น ล็อก ผู้ปกครองที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใต้ปกครอง และสิทธิธรรมชาติของมนุษย์ ที่เขาอธิบายว่าประกอบไปด้วย ชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สิน นั่นมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาทางปรัชญาการเมือง แนวคิดของเขาเป็นพื้นฐานของกฎหมายและรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งผู้บุกเบิกได้ใช้มันเป็นเหตุผลของการปฏิวัติ แนวคิดด้านญาณวิทยาของล็อก มีอิทธิพลสำคัญไปจนถึงช่วงของยุคแสงสว่าง เขามีทัศนะเกี่ยวกับทฤษฎีความรู้ว่า ความรู้จะต้องเกิดหลังประสบการณ์ และความรู้จะเกิดขึ้นโดยอาศัยการสัมผัส เมื่อมนุษย์ได้สัมผัสก็จะมีความรู้สึก และความรู้สึกจะทำให้มนุษย์นั้นคิด และความคิดนี้คือแหล่งกำเนิดแห่งความรู้ หากปราศจากการสัมผัส มนุษย์ก็จะไม่คิด เพราะจิตโดยธรรมชาติจะมีสภาพอยู่เฉย เขาถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับนักประสบการณ์นิยมชาวบริติช ซึ่งประกอบไปด้วยเดวิด ฮูม และจอห์น บาร์กลีย์ ล็อกมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับโทมัส ฮอบส์ ผลงานที่สำคัญ 1. An Essay Concerning Human Understanding 2. Two Treatises of Civil Government พื้นฐานทางความคิด จอห์น ล็อกเป็นนักปรัชญาที่มีความคิดเป็นกลาง หลักการหาความรู้ไม่ได้เคร่งครัดอยู่กับประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส หรือเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาเป็นนักประจักษ์นิยม หรือประสบการณ์นิยม เขาคิดว่าเนื้อหาของความรู้ได้มาโดยอาศัยประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส และการไตร่ตรองด้วยเหตุผล เขาไม่ใช่นักประจักษ์นิยมแบบเคร่งครัด ส่วนหนึ่งเขาคล้อยตามพวกเหตุผลนิยม คือ ความเห็นหรือความเชื่อต่างๆ ต้องนำมาวิเคราะห์ไตร่ตรองด้วยเหตุผลเสียก่อน และคิดว่าไม่ควรใช้อารมณ์และความรู้สึกมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินด้วยเหตุผล ล็อกไม่ได้ปฏิเสธความจริงทางจิตหรือวิญญาณ กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ตลอดจนการเปิดเผยของพระเจ้า ญาณวิทยาหรือทฤษฎีความรู้ ล็อกสรุปว่าความรู้นั้นอยู่ที่ความคิด คำว่าความคิดหมายถึง ความคิดที่เกิดขึ้นจากวัตถุที่เรามีประสบการณ์ และต้นกำเนิดของความคิดคือประสบการณ์ ล็อกอธิบายว่าประสบการณ์ได้มาสองทางคือ ทางผัสสะกับการไตร่ตรอง ความหมายว่าความคิดทุกความคิดเกิดจากประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่เรามีต่อโลก และเกิดจากการไตร่ตรองเกี่ยวกับความคิดอันเกิดจากสัมผัส การไตร่ตรองถือเป็นประสบการณ์ภายใน ปฏิเสธความคิดติดตัว ความคิดทุกชนิดมาจากประสบการณ์ ทฤษฎีที่ว่าความคิดหรือหลักการบางอย่างที่มนุษย์เข้าใจ ติดตัวมนุษย์มาแต่แรกเกิดนั้นเป็นเพียงความคิดที่กำหนดขึ้นระหว่างคนบางคน ล็อกคิดว่าความคิดเช่นนี้เป็นอันตราย ถ้ามีผู้นำไปใช้ในทางที่ผิด ล็อกพยายามชี้ให้เห็นคำสอนเรื่องความคิดติดตัวมาแต่เกิดนี้เป็นความคิด ที่ไร้พื้นฐานที่น่าเชื่อถือ เป็นอคติหรือความเห็น
ความคิดเชิงเดี่ยวและความคิดเชิงซ้อน ความรู้คือการค้นพบวัตถุที่ทำให้เกิดความรู้ จิตเปรียบเหมือนกระดาษขาว ไม่มีความคิดใดๆอยู่ก่อนเลย ความคิดเหตุผลและความรู้ได้มาจากประสบการณ์เท่านั้น ประสบการณ์แบ่งออกเป็นสองอย่างคือ ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสหรือผัสสะ และประสบการณ์จากการไตร่ตรอง ผัสสะคือแหล่งกำเนิดทางความคิดที่ใหญ่ที่สุดที่เรามี ประสบการณ์คือการไตร่ตรองซึ่งเป็นกิจกรรมของจิตที่ทำให้เกิดความคิด โดยการให้ความสนใจต่อความคิดที่ได้มาโดยประสาทสัมผัส ความคิดของมนุษย์ทั้งหมดสามารถสืบสาวได้ว่าไม่ว่าจากผัสสะก็ต้องมาจากการไตร่ตรอง และความคิดเหล่านี้ถ้าไม่เป็นความคิดเชิงเดี่ยวก็ต้องเป็นความคิดเชิงซ้อน ความคิดเชิงเดี่ยว เกิดจากวัตถุที่เป็นต้นกำเนิดของความรู้ ประสาทสัมผัสรับมาและผ่านเข้าไปในจิต ในลักษณะที่เป็นหน่วยเดียว เกิดความคิดเกี่ยวกับวัตถุหรือภาพของวัตถุนั้นขึ้นในจิตของเรา เช่น ดอกมะลิสีขาว กลิ่นหอม แต่ความคิดที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงความคิดเดียว คือ ความคิดเกี่ยวกับดอกมะลิ ไม่ใช่ความคิดที่แยกเป็นความขาวและความหอม ความคิดเชิงซ้อน ไม่ใช่สิ่งที่จิตรับมาโดยตรงจากวัตถุภายนอก แต่เป็นความคิดเชิงเดี่ยวที่จิตนำมารวมกัน คือการเชื่อมโยงความคิด การนำความรู้มาอยู่ด้วยกัน และการนำความคิดให้เป็นสากล เช่น จิตรวมเอาความคิดเกี่ยวกับความขาว ความแข็งและความหวาน มาสร้างเป็นความคิดเชิงซ้อน ขึ้นเป็นก้อนน้ำตาล จิตนำเอาความคิดต่างๆมาอยู่ด้วยกัน คุณสมบัติปฐมภูมิและทุติยภูมิ ล็อกแยกคุณสมบัติออกเป็นสองชนิด คือ คุณสมบัติปฐมภูมิและคุณสมบัติทุติยภูมิ คุณสมบัติปฐมภูมิ คือ คุณสมบัติที่มีอยู่จริงในวัตถุ ความคิดที่เกิดจากปฐมภูมิจะเหมือนกับคุณสมบัตินั้นๆ ในวัตถุก้อนหิมะที่เราดูว่ากลมมันก็กลมจริง กำลังเคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวจริง คุณสมบัติทุติยภูมิเป็นคุณสมบัติที่เกิดขึ้นในจิตของเรา แต่ไม่มีอยู่ในตัววัตถุ เรามีความคิดเกี่ยวกับเย็นเมื่อเราสัมผัสหิมะ และความคิดเกี่ยวกับขาวเมื่อเราเห็นหิมะ แต่ไม่มีความขาวความเย็นในก้อนหิมะ คุณสมบัติปฐมภูมิ หรือคุณสมบัติที่เป็นวัตถุ ได้แก่ความแข็ง การกิน รูปทรง การเคลื่อนไหว หรือการอยู่นิ่ง คุณสมบัติทุติยภูมิ ได้แก่ สี เสียง กลิ่น ไม่ได้เป็นของวัตถุหรือส่วนประกอบของวัตถุ เป็นเพียงอำนาจที่ทำให้เกิดความคิดในตัวของมัน ความแน่นอนของความรู้ ความรู้เนื่องมาจากความคิด ความรู้เกิดได้สามระดับคือ 1. ความรู้จากอัญชติกญาณ เป็นความรู้ที่เห็นแจ้งได้ทันที แน่นอนไม่เป็นที่สงสัย ไม่ต้องพิสูจน์ เช่น วงกลมไม่ใช่สี่เหลี่ยม หรือ 6 ไม่ใช่ 9 เป็นต้น 2. ความรู้จากเหตุผล เกิดจากการพยายามค้นหาความเข้ากันได้หรือไม่ได้ของความคิด ความคิดสองเรื่องเข้ากันได้โดยมีการคิดเรื่องที่สามเป็นตัวกลางสำหรับเปรียบเทียบความคิดที่สามนี้ เป็นสิ่งที่เห็นจริงแล้วอาจได้จากประสบการณ์โดยตรง หรือเป็นสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วจนน่าเชื่อถือ ความรู้ที่ต้องอาศัยความรู้อื่นเป็นตัวกลางหรือเป็นสื่อ เรียกว่าความรู้จากการอ้างเหตุผล 3. ความรู้จากประสาทสัมผัส เป็นความรู้ที่มีความแน่นอนน้อยที่สุด โลกภายนอกเป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่ความรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และหาขอบเขตจำกัดได้ยาก จริยศาสตร์ ล็อกไม่เห็นด้วยที่ว่ากฎทางศีลธรรมเป็นกฎสากล และฝังลึกอยู่ในมโนธรรมตั้งแต่เกิด เราได้รับกฎเกณฑ์เหล่านี้จากการศึกษา สิ่งแวดล้อม และขนบธรรมเนียมประเพณี มนุษย์โดยธรรมชาติจะแสวงหาความสุขหรือความพอใจ และหลีกเลี่ยงความทุกข์หรือความเจ็บปวด ล็อกกล่าวว่า สิ่งที่เราเรียกว่าดีคือสิ่งที่ทำให้เกิดหรือเพิ่มความพอใจ สิ่งที่ชั่วคือสิ่งที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด เป็นเครื่องวัดเป็นความคิดที่เรียกกันโดยทั่วไปว่ารัตตินิยม ล็อกคิดว่ามนุษย์มีเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้ค้นพบแบบอย่างของการประพฤติปฏิบัติเพื่อก่อให้เกิดความสุข ความพอใจต่อส่วนรวม แบบอย่างอันนี้ก็คือกฎที่มนุษย์จะต้องทำ ล็อกแบ่งออกเป็นสามชนิด คือ กฎแห่งความเห็น กฎของประชาชน และกฎของพระเจ้า กฎทั้งสามนี้มีความสัมพันธ์กัน จริยธรรม กฎแห่งความเห็น เป็นการกำหนดขึ้นของสังคม ว่ามนุษย์ต้องประพฤติอย่างไรจึงจะมีความสุข คือเป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่ในสังคม การปฏิบัติตามกฎนี้ได้ ถือว่ามีคุณธรรม และคุณธรรมของแต่ละสังคมจะแตกต่างกันไปตามกฎที่สังคมนั้นๆกำหนดขึ้น กฎของประชาชน กฎของพระเจ้า เป็นกฎที่มนุษย์จะรู้ได้ก็โดยเหตุผลของตนเอง หรือโดยการเปิดเผยของพระเจ้า เป็นกฎที่เป็นจริง เพื่อเป็นจริง เพื่อเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติของมนุษย์ กฎของมนุษย์ควรจะต้องกำหนดให้คล้องตามกฎของพระเจ้า ปรัชญาการเมือง ล็อกเริ่มต้นทฤษฎีการเมืองของเขาเหมือนฮอบส์ คือเริ่มจากการกล่าวถึงธรรมชาติของมนุษย์และสภาวะธรรมชาติ สภาวะธรรมชาติเป็นสภาวะที่ทุกคนมีเสรีภาพอย่างสมบูรณ์ คนสามารถกระทำตามที่ตนเลือกภายในขอบเขตที่กฎธรรมชาติกำหนดไว้ สภาวะธรรมชาติเป็นสภาวะที่ทุกคนมีความเสมอภาค มีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่มีผู้ใดมีสิทธิและอำนาจมากกว่าผู้ใด นี่เป็นสิทธิตามธรรมชาติ เป็นสิทธิที่มีอยู่ก่อนจะเกิดของสังคมการเมือง คนเสมอภาคกันในแง่ของสิทธิ ไม่ใช่เสมอภาคกันในความสามารถ การปกครองสังคม ล็อกเห็นว่ารัฐบาลจะต้องให้ความคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินส่วนตัวของบุคคล ซึ่งเป็นสิ่งที่โอนให้ใครไม่ได้ และปกป้องสิทธิเสรีภาพของบุคคลให้พ้นจากอำนาจทางการเมือง นั่นคือ รัฐบาลจะเข้าไปก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเกินกว่าที่ประชาชนได้ยอมสละให้แล้วไม่ได้ความคิดทางการเมืองของล็อกมีอิทธิพลในทางปฏิบัติไม่น้อย ความคิดเรื่องสิทธิในทรัพย์สิน ส่วนอิทธิพลต่อการปฏิวัติในฝรั่งเศสและอเมริกา